อาปาเช่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสซึ่งตรงกับวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายมาเซลู รือเบลู เดโซซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงบริสบอน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกสประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง ตลอดหลายศตวรรษของความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ความผูกพันฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับโปรตุเกสได้เจริญงอกงามด้วยค่านิยมความมุ่งมั่นตั้งใจและความเข้าใจที่มีร่วมกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยสายสัมพันธ์อันดีดังกล่าวประเทศของเราทั้งสองจะยังคงสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนและยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในทุกด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการณเรือนจำจังหวัดน่านและโรงพยาบาลน่าน พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำน่านอำเภอเมืองจังหวัดน่านซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน สิบห้า ปีทั้งชายและหญิงจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสาม คนมีโรงพยาบาลน่านเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีสถานพยาบาลเพื่อดำเนินงานด้านสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง มีพยาบาลวิชาชีพ สาม คน นักจิตวิทยา หนึ่ง คน อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หกสิบแปด คน ตรวจคัดกรองวัณโรค เชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบซี และฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก มีการตรวจรักษาโรคทั่วไปสัปดาห์ละสองครั้ง ด้านทันตกรรมเดือนละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้บุคลากรโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ยังเข้าไปรักษาโดยการฝังเข็มแบบแพทย์แผนจีนให้กับผู้ต้องขังที่มีอาการปวดเรื้อรัง ด้านสุขภาพจิตมีคลินิกคลายเครียด นักจิตวิทยาให้คำปรึกษา และจัดกิจกรรมกลุ่มบำบัด ติดตามผู้ต้องขังที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตหลังพ้นโทษ ด้านการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาเสพติด มีโครงการบ้านชีวิตใหม่ เป็นสถานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด ประเมินผู้ต้องขังเพื่อรับการบำบัดรักษา มีกิจกรรมพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังด้วยอาชีวบำบัดและศาสนบำบัด ขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพผู้ต้องขังกับโรงพยาบาลน่านร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้า ขึ้นทะเบียนคนพิการผู้สูงอายุและลูกผู้ต้องขัง นอกจากนี้ดำเนินการจัดทำบัตรประชาชนให้แก่ผู้ต้องขังที่ไม่มีบัตรประชาชนแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน ทั้งยังส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค และฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยเช่น กลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็ก ช่วงบ่ายเดินทางไปโรงพยาบาลน่านอำเภอเมือง เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เตียง มีแพทย์พยาบาลและบุคลากรประมาณ สองพัน คน และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ มีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษา ผู้ต้องขังไม่ต้องเดินทางไปรักษาในโรงพยาบาล สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาทันท่วงที และมีห้องสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ปัจจุบันไม่มีผู้ต้องขังเข้ารับการรักษา
ต้องให้กันติดม่านอย่างนี้แหละ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นห้องแบบนี้ อันนี้ก็ก็ให้มา
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระลึกถึงพระรัตนตรัยหรือประกาศพระปริตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผ่านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติธรรมนาวาวัง ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช หรือ Facebook ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ศาลอาญาธนบุรีนะครับได้มีการอนุมัติหมายจับอดีตผู้สมัครสกกทมชื่อดังและพวกครับที่ไปพัวพันกับเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่ เก้าสิบ ล้านบาทซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกำลังเร่งล่าตัวอดีตผู้สมัครสกรายนั้นนะฮะที่ไปเอี่ยวกับเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนล็อตใหญ่มูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านบาทไปเจอเครื่องกระสุนในคอนโดแฟนสาวครับแล้วก็มีการเตือนโจรที่เป็นแก๊งปล้นบุหรี่อย่าคิดก่อเหตุในโรงพักเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมตอบโต้ครับ ทางผู้กำกับการสน.ภาษีเจริญพันตำรวจเอกโอภาสหานรงค์เปิดเผยความคืบหน้าจากการขยายผลที่ทางสืบนครบาลร่วมกับสน.ภาษีเจริญแล้วก็สืบสวน กองบัญชาการ กองบังคับการตำรวจนครบาลเก้านะครับที่เปิดปฏิบัติการ Operation Smoke Out ทู บุกทลายเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่สองจุดสำคัญย่านฝั่งธนครับพร้อมกับของกลางกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น รายการรวมมูลค่ารวมกว่า เก้าสิบ ล้านบาทเมื่อ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดมีการขออนุมัติหมายจับคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีก สี่ คนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะและหนึ่งในสี่นะคุณผู้ชมคะเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกนะคะ พรรคการเมืองหนึ่งค่ะคุณผู้ชมในข้อหาร่วมกันลักลอบนำเข้าของต้องห้ามคือบุหรี่ไฟฟ้าและจากการตรวจค้นเพิ่มเติมเมื่อวานนี้นะคะที่ห้องพักของคอนโดมิเนียมของแฟนสาวอดีตผู้สมัครสกในพื้นที่บุคโลก็พบของกลางเพิ่มเติมค่ะทั้งบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งรวมถึงน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ยังมีเครื่องกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกห้าร้อยนัดมีบุ๊กแบงค์ด้วยนะคะแล้วก็ยังไปค้นบ้านเป้าหมายอีกสามหลังย่านสุขสวัสดิ์แต่ว่าไม่พบตัวผู้ต้องหาหรือว่าแฟนสาวแต่อย่างใดจากการสืบสวนเชิงลึกพบพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงกับอดีตผู้สมัครสกรายนี้เป็นตัวการสำคัญในการนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่ครั้งแรกที่มีมูลค่าสูงถึงเก้าสิบล้านบาทค่ะคุณผู้ชมก็คาดว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนยังหลบหนีอยู่ในประเทศค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูกันที่ไทยเราก็เตรียมพร้อมเจรจาภาษีการค้ากับสหรัฐนะครับบนหลักการการได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายโดยไทยนั้นเสนอห้าข้อหลักนะครับซึ่งจะต้องเร่งเจรจาให้จบนะฮะก่อนภาษีตอบโต้ของฝั่งสหรัฐจะมีผลบังคับใช้แปดกรกฎาคมนี้โดยไทยนั้นหวังว่าสหรัฐจะลดอัตราภาษีให้ต่ำที่สุดครับไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทยครับ
การเจรจาอัตราภาษีตอบโต้รายประเทศ Reciprocal Tariff เป็นสิ่งที่ทั่วโลกติดตาม โดยขณะนี้ยักษ์ใหญ่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจ อันดับหนึ่งและสองของโลก จีนสหรัฐ ก็อยู่ในระหว่างการเจรจาที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ในส่วนของไทยก็เพิ่งได้รับการตอบรับจากสหรัฐไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะเปิดรับการเจรจาระดับสูงอย่างเป็นทางการโดยนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นหัวหน้าคณะเจรจา หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการหารือระดับคณะทำงานและรัฐมนตรีพาณิชย์พิชัยนฤพพันธ์ก็ได้ประสานกับผู้แทนการค้าสหรัฐ ยู เอส ที อาร์ ได้มีการพูดคุยในเวทีเจรจาระหว่างประเทศเช่น โอ อี ซี ดี ซึ่งผู้แทนการค้าสหรัฐได้ขอบคุณที่ไทยจะส่งข้อเสนอเชิงนโยบายที่มุ่งส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระหว่างกัน
จริงๆแล้วเรามีการพูดคุยกัน มาตลอดนะครับ ยังไม่เป็นทำงานทำงานกันในคณะแล้วเราคิดว่าข้อมูลที่เราได้มีการคุยกันเนี่ยเป็นผลประโยชน์ต่อทั้งฝ่าย
สหรัฐประกาศขึ้นอัตราภาษีตอบโต้จากไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราภาษีที่สูงมากติดอันดับหนึ่งในยี่สิบจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าทั่วโลกเหตุผลหลักคือไทยได้เปรียบดุลการค้าในอัตราสูง ปีที่ผ่านมาไทยเกินดุลการค้ากว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยสหรัฐนั้นเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทย
การเจรจาเนี่ยในสมมติฐานเดิมถ้าได้เท่าเดิมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเจรจาแต่ถ้าไม่ได้เท่าเดิมมันไปเพิ่มตรงไหนแล้วมันไปลดตรงใดเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยกันจนกว่าจะไปถึงกรอบเวลาในต้นเดือนหน้าที่จะต้องไปเจรจาที่สหรัฐครับ
ทั้งนี้หลังจากประกาศภาษีตอบโต้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเลื่อนบังคับใช้ เก้าสิบ วันโดยจะครบกำหนดเริ่มมีผล แปด กรกฎาคมนี้และเพื่อให้ทันเวลารัฐมนตรีคลังยอมรับจะใช้แนวทางการเจรจาแบบออนไลน์ สำหรับข้อเสนอของไทยนั้นสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเคยระบุเป็นข้อเสนอที่ดีครอบคลุม ห้า ประเด็นหลักทั้งมาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีการนำเข้าสินค้าเพิ่มจากสหรัฐการแก้ปัญหาสินค้าที่มีการสวมสิทธิ์ถิ่นกำเนิดสินค้า โดยไทยจะลดภาษีนำเข้าภายใต้ระบบ เอ็ม เอฟ เอ็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายการลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งเสริมการลงทุนในสหรัฐที่ชัดเจนใน สี่ ปีเช่นโครงการลงทุน แอล เอ็น จี ใน阿拉สกาการลงทุนฟาร์มเกษตรขนาดใหญ่เป้าหมายชัดเจนสร้างสมดุลการค้าระหว่างไทยและสหรัฐภายใน สิบ ปีโดย ห้า ปีจะลดการขาดดุลการค้าของสหรัฐลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ถ้าเจรจาลงมาได้เหมือนเท่าเดิมเนี่ยนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการก็จะประสบความสำเร็จในการค้าขายต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลครับที่จะต้องเจรจาและหาจุดสมดุลครับว่าเอ๊ะทำอย่างไรเมื่อเจรจาแล้วทางสหรัฐเห็นว่าเราเป็นประเทศมิตรประเทศที่ทำมาค้าขายกันมาอย่างยาวนานก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลดีต่อไปครับ
นายกรัฐมนตรีกำชับให้คณะเจรจาดำเนินการให้เต็มที่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย โดยในด้านการเตรียมความพร้อมนั้น รัฐบาลไทยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาตั้งแต่เดือนมกราคม ผ่านการประชุมหารือทั้งในส่วนของรัฐบาล ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งภาคเอกชน ภายใต้ยุทธศาสตร์การเจรจาที่เน้นสร้างความสมดุลทางการค้า และเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับที่ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาพูดถึงข่าวดีครับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งกรกฎาคมนี้มาแน่ครับมีเงิน เงินสั่นแล้วนะในกระเป๋าตอนนี้นะฮะเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนกลางเดือนนี้นะครับทาง
ค่ะ